ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนใหม่หรือว่าแผนแปลกๆที่น่าสนใจของประจำสัปดาห์กันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับหรือว่าแผนที่ แปลกๆเข้ามาใหม่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีรูปแบบไหนกันบ้างก็ทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่ม รับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ แผนที่หลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนของ สี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็เน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวคนอันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะคนเป็นแผนที่ผมเซฟไว้ทันนะครับ ก็ ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่ายังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ ก็เรามาดูแผนเด็ดประจำสัปดาห์นี้กันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีแผนรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับ ย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างก็มาทำการรับชมไปพร้อม ๆ กันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่แผนแรกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกที่จะทำการแนะนำให้นะครับ ก็คือไปที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ลาลิก้าสเปนดิวิชั่นสองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนไปที่สโมสรของ นี่นะทุกคน เลกาเนสอันนี้เลยนะครับ จากนั้นกดยืนยันทุกคนแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแผนของ สี่ สอง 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 ทุกคนก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับ ก็ขออนุญาตปรับตำแหน่งให้เข้ากับแผนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนหลังเสียคนแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวคนเลยก็มีกองกลางตัวรุกอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังอยากลองเล่นหรือว่าอยากหามาเล่นนะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง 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 จากลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแผนแรกนะครับเรามาดูแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของยุโรปเช่นเคยทุกคนก็เลื่อนลงมาที่ลาลิก้าสเปนสองเช่นเคยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่เลบันเต้คนอันนี้เลยนะครับ ก็เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตาม step เดิมนะครับก็คือกลับมาที่การจัดทีมทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับคนแต่ว่านี้นะครับมันจะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ ก็ถ้าเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับมันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวาทุกคนแต่ว่านี้นะครับมันจะเป็นปีกต่ำซ้ายขวาเลยนะครับก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะทุกคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ใช้วิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่เป็นสายเปิดทุกคนแล้วก็เอากองหน้าที่โหม่งแม่นๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าโดนใจแน่นอนสำหรับสายเปิดโหม่ง gaming นะครับ ก็สำหรับแผนนี้นะครับเป็น สี่หนึ่งสามสอง ทุกคนแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปด้วยต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็ รอบนี้นะครับไปที่ ลาลิก้าสเปนดิวิชั่นหนึ่งกันบ้างทุกคนหรือว่า สเปนลีกลาลิก้าสเปนนะครับก็ไปที่สโมสรแรกเลยทุกคนอันนี้เลยนะครับ จากนั้นก็มาทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ทุกคนเป็นแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับก็ขออนุญาต ปรับให้เข้ากับแผนหรือว่าให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ นี่ครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับมันสำคัญตรงที่สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทุกคนก็น่าสนใจมากๆเลยจริงๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลางสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับเพราะว่าตรงกลางนะครับทุกคนมีทั้งกลางรับและกลางรุกนะครับรวมไปถึงปีกซ้ายขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปด้วยต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับยังอยู่ที่ลาลิก้าสเปนกันเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยทุกคน สำหรับทีมต่อไปคือ เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับเข้าไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ทุกคนเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองครับทุกคนก็ ปรับให้ตรงตามตำแหน่งก็คือจะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่กองกลางสองตัวนะครับยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กมากๆทุกคนก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับสำหรับแผนของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ก็แบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูแผนต่อไปกันเลยแล้วกันคนไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับก็รอบนี้นะครับไปที่ยุโรปมาเริ่มคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ซีรีส์ บี เค ที อันนี้นะครับ ก็กดมาที่สโมสรที่ สี่ อันนี้ทุกคน กดไปตามผมเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ดทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแผนของ สี่ สาม หนึ่ง สองทุกคนคล้ายๆกับแผนภาค เปส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าตรงกลางนะครับทุกคนมันยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้ทุกคนก็น่าสนใจมากๆนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสามตัวนะครับอันนี้ก็คือสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับ อันนี้ก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับสายต่อบอลหรือว่าสายชิ่งหนึ่งสองนะครับวันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปกันทุกคนรอบนี้นะครับไปที่ฝั่งของยุโรปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ ซีรีส์ บี เค ที เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคน เป็นสโมสรของโมเลนา เอฟ ซี อันนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาแล้วทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยครับเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง เช่นกันนะครับแต่ว่าตรงกลางสามตัวนะครับมันไม่ยืนเรียงกันเหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มันยืนเรียงกันสามตัวเลยนะครับแต่ว่านี้ก็คือมีกองกลางตัวรับที่เป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับยืนลงมาติดกับเซนเตอร์แบ็กก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็แบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับไปหามาลองเล่นกันได้ทุกคนก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็เป็นแผนที่ผมปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เริ่มที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็มาที่ทีมชาตินะครับก็คือไปที่ทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับอันนี้ก็เป็นแผนปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าจะทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นแผนที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับนี่คือแผนของทีมชาติอาร์เจนตินาทุกคนเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับก็ ที่สำคัญก็คือกองหน้านะครับมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครสนใจนะครับไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง คนก็คือไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็ทีมชาติมาที่ทีมชาติของสวีเดนนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมแล้วก็ default นะครับ ก็เหมือนกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่กองหน้าตัวเป้านะครับ เมื่อกี้ของอาร์เจนตินาควรจะมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับ แต่ว่าของสวีเดนก็คือจะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับ ก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับ ที่พอจะคล้ายคลึงกับ สี่ สอง สี่ ได้มากที่สุดณเวลานี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบไปดีก็คือ สี่ สอง สี่ ยังไม่กลับเข้ามานั่นเองนะครับ ไปดวลต่อทุกคนก็มาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้นะครับไปที่ยุโรปทุกคนเลยก็เรื่องมาที่ทีมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบแผนไหนหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคน หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.